ค่ะ เห็นนก
จะไปดูสัตว์
ที่ไหนคะสวนสัตว์อุบลค่ะ
สวนสัตว์อุบลค่ะ
ไปกันน้องพาน้องไอดินมาเที่ยว
ร้อนมากตอนนี้ร้อนมาก
ตอนนี้ร้อนมากนะ
ถ้าได้ยินเสียง
ใช่ เอ้ยนกอะไรเนี่ย ปีเหรอ
ระวังอะไรนะ
อย่าจับตรงนั้นลูกพี่เอิงเผื่อบางทีมีไฟมีอะไรระวังอันตราย อุ้ยอุ้ยนกทำอะไรอะพี่เอิงดูดู นกทำอะไรกันอะ หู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  อ๋อ อันนี้นกอะไรนะนกอะไรนะคะ
นกกระจิบ
นกฟลามิงโก้ใหญ่นะครับอันนี้โอ้โหนกฟลามิงโก้ ดูเยอะมากเลยที่สวนสัตว์อุบล นี่ หมีขอ นั่นนอนอยู่นู่น นอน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 อยู่บนต้นไม้นู่นนู่นเห็นไหมนู่นนู่นดำดำ หลับอยู่ลูก
แม่หมีขอ
หมีขอไหนพี่เอ็นเห็นยัง ถ่ายรูปไหมนี่หมีขอนี่ หมีขอ
ไปลูก
<laughs>
ให้เราออกมอง
แกร้องไงนะ
รู้สึกว่ามีใครอยู่ตรงนั้นไม่เป็นไรหรอก
<laughs> เฮ้ดินตั้งใจดูเม่นด้วยโห
ก่อนหน้านี้ร้องไห้ร้องไห้ไม่ให้ยายใส่หน้ากาก
ร้องไห้ไม่ใช่ยายใส่หน้ากาก
เราจะโลกนี้น้องและที่จะชุบเป็นเรียบร้อยนั่นเองครับและที่เขาน่ารักความสามารถของเรานั่นเองครับและที่ท่านสังเกตที่ปลายของเรานั้นด้วยที่แบบตอนนั้นนะครับ
เม่นมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีเข็มตรงตูดเห็นไหมสีขาวๆเห็นไหมลูกเอาไว้ป้องกันตัวเวลามีใครจะมากินเขานะแล้วทำร้ายเขาก็จะพองแล้วก็เอาเข็มนะวิ่งแทงตูด
สามารถอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้นะครับโดยที่เราไม่ไปทำลายเขาเขาไม่ทำลายเราต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอาศัยแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวนะครับเป็นต้นไม้ที่โตเลยนะครับ
วิ่งเราแทงเลยก็จะเจ็บด้วย นะเห็นไหมพี่ก็บอกเห็นไหม น้องกาลเกต
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ที่ผมรอไว้ที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้คือหน้าเดวิสันเลยนะครับที่เราเขาที่แถวเอเชียมาเลยกัน
นาคปะ เสื้อกระตึงเดียว
เราเป็นพวกสนามที่ต่างพวกป่าพวกวัวของน้องปวดแขนลูกโป่งแขนที่จะลูกเต่าจะเรียบร้อยนะครับเหลือน้องเราสำหรับทีมชาติไทยน้องฝั่งหมอเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับและ
ไม่มีขอโอ้ เสือจะมาแล้วลูกพี่เอิงเสือจะมาแล้วค่ะ
เสือดาวบ้าง
หมีขอ
เราจะพบประมาณที่เราก็มีสถานที่
มีขอแต่ว่าฉายาเขาคือเสือ
ฉายาก็คือเสือ
หมีนะครับเห็น
น่ารักดีเนาะ
หมีเห็นแต่หน้าคล้ายหมีเลยเรียกว่าหมีขอเลยนะครับเดี๋ยวเราไปกันห้องที่บอกว่าหมีขอขอบคุณครับแต่ตัวความไม่มากับเราแต่ก็ที่ตรงนั้นความสามารถ
ดูดิ ขนฟูมากเลย เฮ้ย ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว ไปแล้ว ไป นี่ <laughs> โอ้ย
เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่นะพี่เอิงพาไปดูพ่อไปดูน้องเพนกวินเคยเห็นไหมพี่เอิง นี่ว่ายน้ำด้วยน้องเพนกวิน นี่นี่นี่เห็นไหมเต็มเลย มีตั้ง นู่นมีตั้งกี่ตัวเนี่ย ใช่น้องเพนกวินว่ายน้ำลูกเขาอยู่ในน้ำ
เห็นไหมเห็นไหมมันคือเพนกวินเหรอ
นี่ใช่อึ๊บนี่นี่โอ้ นู่นเต็มเลย
ไม่ล่ะเห็นไหม
ว้าวเคยเห็นไหมพี่เอิงเคยเห็นไหม
แม่หนูขอเข้าไปหน่อยได้ไหมอ่ะ
เข้าไปไม่ได้สิลูกเข้าไปได้ไง มันเป็นที่อยู่ของเขาอะนะลูก
อยากเข้าไป
บายกินน้ำกินไม่ได้หรอกน้ำน่าสกปรกหรือเปล่า ใช่ไหมคะดูได้อย่างเดียวนะ โหพี่เอิงพี่ไอดินเห็นนกเพนกวินไหมลูก
เพนกวินไหมเห็นไหม
โอ้ โห
นู่นแม่เห็นยัง
แม่อยากไปจับน้องมา
ไปจับพี่เพนกวินดู เอาเดินเข้าไปใกล้ๆเลยลูกพี่เอิง เอาไปลองจับพี่เขาดูลูกพี่เอิง <laughs> หนูเดินเข้าไป <laughs> ไปลูกไป โอ้ยจุ๊บด้วย ไปลูกไปเดินนำล้อเลย สิงโตหนูจะไปถ่ายรูปกับใครอ่ะ ใช่ เขาจับมือเขาจับมือเขาจับมือพี่เขาหน่อย ไหนพี่เอิงไปจับมือกับพี่สิงโตหน่อยแล้วให้พี่ช้างหน่อยแล้ว
โอเค
ขอบคุณด้วยนะ นี่ไปเข้าไปไปเลยจับหน่อยโอ้ยเก่งมากเลย ไปขอดูรูปหน่อยว่า โอเค
เพิ่นที่ไปขี่รถ เพิ่นที่ไปขี่รถ คือตัวขี่รถ
แม่อยากไปจับ
ไปลูกไปไปวิ่งเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
มีเจ้าเยอะกันมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ตัวพี่เขาใส่ชุดอะไรพี่เอิง ฮิปโปใช่ไหมสวัสดีด้วยนะครับพี่เอิง โอ้โห
โอ้พอบังลูกใช่บังลูกใช่ลูกใช่
แม่ไปก่อน
อันนี้หนูจับพี่ตัวอะไรมาแล้วมั่งไหนพ่อถามหน่อย พี่เอิง
ทุกคนกันมาเลย
มีพี่เขาใส่ชุดอะไรบ้างมีสิงโตใช่ไหม มีสิงโตแล้วมีอะไรอีกมีเสือ
ช้างก็มี
มีช้างแล้วมีอะไรอีกคะฮิปโปด้วยไหมพี่ฮิปโปด้วยใช่ไหมโอเค อันโอ้โอ้เออเออ นี่มีรถรางด้วยเดี๋ยวจะขึ้นรถรางนะรถรางผู้ใหญ่25 บาทเด็ก สูงไม่เกิน135 บาท10 บาทถ้าเกิดเกินก็จะเป็นราคาผู้ใหญ่นะครับ เรานั่งอะไรคะเนี่ย
นั่งรถลา
ว้าวรถรางด้วยอ่ะ ห้ามลงจากรถนะน่าพี่เอิง โอ้โห โอ้ยมีกวางกวางกวางพี่เอิง นี่ เคยเห็นไหมพี่เอิงเคยเห็นไหมคะไม่เคยเห็นใช่ไหม โอ้ยมีหลายตัวด้วยอ่ะกวางมีหลายตัวเลยอ่ะ นี่ไงตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะเนี่ย กวางเต็มเลย
กวางน้ำมู
หนูพี่เอิงเห็นกวางไหม โอ้ยไม่เห็นกวางเหรอ กวางเต็มเลยลูก
เยอะมากเลยนะ
<laughs> กวางเยอะมากเลยน้องเหรอ พี่เอิงเห็นอะไรนะ
กวาง
แล้วมีใครอีก พ่อกวางเหรอเมื่อกี้เนี่ย
มีเขากวางมีเขาด้วย
เรียบร้อยแล้วกินนมไปแล้วหนึ่งคน <laughs> ดูสัตว์เพลินไปหน่อย อยากเห็นสัตว์อะไรเรื่อง
ไปสีเหลืองข้ามอะไร
ข้ามผ่านลงเป็นสัตว์น่าเป็นสัตว์แบบว่าดุๆหน่อยนะ นี่ห้ามปีนเข้าไปห้าม ขว้างปาสิ่งของห้ามเคาะกระจกห้ามปล่อยเด็กอยู่ลำพัง มีกล้องด้วยตรงนี้มีกล้อง24 ชั่วโมงด้วยนะครับนู่นสิงโตนอนอยู่ในตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สิงโตนอน18 ชั่วโมงเขาบอก
ใช่เหรอวันหนึ่งเหรอ
ไม่รู้เห็นเขาว่า ฟังผิด
เขาว่าห้ามอะไร
อันตรายเขตอันตรายถ่ายกับพ่อถ่ายกับตานี่ นี่พี่เอิงเห็นเสือไหม อย่าเอามือเข้าไปลูกพี่เอิง <laughs> พ่อกลัว นู่นเห็นไหมนี่ พี่เอิงนี่นี่นี่ เห็นไหมนี่กินน้ำอยู่นี่ว้าวตัวเบ้อเริ่มเลย ตัวใหญ่ ปีนไม่ได้เลยค่ะมันกัดหนูตายเลยนะอันตรายมากเลยนะลูกนะ อันตรายมากเลยนะมันกัดตายเลยนะนี่นี่นี่พี่เอิงอีกตัวนึง นู่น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 อีกตัวนึงนู่นนู่นนู่น ในน้ำก็ป้องกันเสือไม่ให้เสือเข้ามาหาเราลูก ไหน เสือโอ้ย เสือโคร่งอินโดจีนตัวเบ้อเริ่มเลย น่ากลัวมากโอ้ยมีอยู่ในน้ำด้วย ว่ายมาทำไมอ่ะ ว่ายน้ำมาทำไมเนี่ย สวนสัตว์เรียบร้อยเลย ไปสวนสัตว์
ให้นอนตั้งนานไม่ยอมนอน
โอ้เป็นไงกลิ่นจิงโจ้พี่เอิงสัมภาษณ์หน่อย
กินแรงกินแรงอยู่
กินแรงมากเลย จิงโจ้แต่กินแรงมากเลยตรงโซนจิงโจ้นะ
ที่มันมีลูกอยู่หน้าท้องอ่ะพี่เอ๋ย
จิงโจ้
ลูกเดียวโอย
โอ้ยไหนเป็นโซนนกนะ ครับอันนี้ห้องน้ำลูกไม่มีอะไรพี่เอิงนี่นี่นี่นกอยู่ในกรงนี่เห็นไหมนี่ เต็มเลยนี่สองคู่นี่ นกอะไรเนี่ยพี่เอิงดูสิ นกแก้ว นกมาคอแดงนี่
ข้ามหมดแล้วเหรอ
ไม่ก็ต้องเดินไปตามทางค่ะมันจะมีทางให้เราเดินไปนะ ตามทางเลยมีนกอะไรอีกอ่ะโอ้บรรยากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย เข้ามาในสวน นี่เห็นไหมได้เห็นนกหลายอย่างเลยนะเมื่อกี้ก็จะมีเสือสิงโตก่อนที่จะมาถึงจุดชมนกนะ ก็มีเสือมีสิงโตแล้วก็อันนี้มันเป็นจุดชมนก มีกวางไม่ได้เลยค่ะนะมีปลาด้วย <laughs> อ่ะพี่ลองเดินไปเลยเดินไปเลยนำเลยไม่ล่วงหรอกพี่เอิงก็เดินไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพ่อยืนอยู่ใกล้ๆอ่ะโอเคค่ะเก่งมากก็เก่งมาก ไป นี่ซ้ายมือซ้ายมือมีอะไรพี่เอิง ซ้ายมือครั้งนี้อันนั้นผิดแล้วนี่ แล้วจะมีโอ้มี นกยูงด้วยนะ มีนกยูง
กระจอกเทศ
ใช่มีนกกระจอกเทศเป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ
ไอดิ นหนูเห็นสัตว์อะไรบ้างโอ้มีเสือสิงโต
เออ เสือดาว
เสือดาวแล้วก็เสือโคร่ง
เสือโคร่ง แต่ท่านเห็นกวางนะกวางยังไม่หลับ
เสือดำ แล้วก็ไก่เห็นไหมโอ้เห็นเหรอโอ้สวยไหมลูกสวย
นกแก้วนกแก้ว
โอเค
ฝันเราอยู่ฝันเห็น
ฝันดูฝันเห็นเอา ไอโซนลิงอุลังอุตังนี่ลิงนอนอยู่
นี่ก็ลิงตัวนี้นี่ลิงกัน
นี่ก็นี่ลิงคนนึง <laughs> เอาลิงอุลังอุตังอย่างนี้เหรอลูก
หน้าด้วยทำหน้าด้วย
ทำนะ <laughs>
พี่เอ๋ยอยากได้บายเรื่องอ่ะ
ตัวนี้โซนจระเข้นะครับ มีไหมจระเข้ พี่เอิงต้องไปดู เดี๋ยวเราไปส่องดูซิ อ่ะทางไหนเอารูไหนรูนี้เราไปเข้าดู มีไหม จระเข้กินคนนะลูกระวังอันตรายแต่ว่าอันนี้เราอยู่ข้างในโอ้ไม่เห็นอะไรเลยลูก
อันนี้ก็มี พ่อจะรู้
สะดึมสะลือ
นี่ตื่นมาดูจระเข้ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
ข้างหลังเป็นจระเข้นั่นน่ะนั่นนั่นโอ้ตื่นมาดูจระเข้ดูหน้าตาตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
แม่ดูสิ แม่ดู
หาว้าย
โอ้จะปีนขึ้นไปดูจระเข้เหรอลูก โอ้โหโอ้โหระวังนะลูกนะ ตัวอะไรมาเดินตุ้ยใต้นะพี่เอิง ฮิปโปป้าฮิปโป
ไปหาแพนด้า
<laughs> โอ้โห สวัสดีด้วยพี่เอิงสวัสดีด้วยค่ะโอเค ว้าว
โอ้พี่เอ๋ยลงไปไหม
ให้เอา แต่ให้บัวจะกะ
เขากินอะไรบ้างพี่เอิงไปดูสิ
กินผัก
กินยา
กินหญ้า
ทา
ดูฟันพี่ฮิปโปสิ
แหลมมาก
พี่ไม่แปรงฟันเลย
ใช่แหลมมาก แม่กดให้หน่อยบ๊ายบายเป็นไงบ้างครับดูฮิปโปเป็นไงบ้างครับ
ตัวใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่มากเลย
เหมือนผมเลย
ฟันขึ้นเยอะมากกว่าหนูอีก
เต้นเต้นเต้น
<laughs> แหมจับอาหารพี่โป๊เอ้า ไหนลงไป ไปถุงปาก ว้าวว้าวเก่งมากเลย
คือมาทันโซนสุดท้าย
โซนสุดท้ายครับเป็นทุ่งแอฟริกาใช่ไหมครับ เจ้า ก็จะมีพวกม้าลายอะไรพวกนี้นะครับเป็นสัตว์จากประเทศแอฟริกา ไป โซนสัตว์แอฟริกาไปดูเต่า เต่าอะไรก็ไม่รู้ไปลองดูก่อนพอยังไม่เห็นชื่อนะ นี่ เต่าซูคาต้านะครับ เป็นยังไงนะไหนพี่เอิงลองพาชมเต่าซูคาต้าหน่อยสิอ๋อพอเห็นแล้วนี่ นี่ตัวสีขาว เต่าอะไรเร็วเร็ว นี่ให้อาหารเต่ากัน ขอด้วยไม้หนึ่ง นี่ตัวนี้
เอาพี่เอาไปให้ไปเดินไปให้ ไม่ดึงไม่จับไม่จับไม่จับ แต่ว่าดึงไม้ออกนะจับไม้ดีๆเลยลูก
จื๊บ โอ้ เก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมาก ว้าว เก่งมากเก่งมาก ตัวอื่นบ้างพี่เอิงให้ตัวอื่นบ้างสิหัดให้ตัวอื่นบ้างนะไปให้ตัวอื่นบ้าง มับเข้าให้สวยงาม มับเข้าให้สวยงามลูกเก่งมาก กินยัง ได้ไหม เฮ้ยมีพี่มาอีกตัวนึงแล้วพี่เต่ามาอีกตัวนึงแล้ว <laughs> โอ้ยมาช่วยกันกินโอ้ย มาช่วยกันกินเอาอีกตัวอีกไม้หนึ่ง โอ้ยพี่ตัวนี้มาอีกตัวนึงแล้วเดินมาแล้วโอ้ยร้อนมาเลย มับดึงพอเขางับแล้วดึงเลยลูกพี่เอิงสวยงาม โอเคเก่งมากครับ เมื่อกี้ไปทำอะไรมาคะ
ไปให้อาหารเต่า
เหรอแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกมาก
เหรอสนุกเหรอคะแล้วหยิบอะไรล่ะน่ะฮะ อ๋อโอเค ให้อาหารเต่าเหรอไปเล่าให้ยายฟังดูนะเมื่อกี้เนี้ยใช่ไหมให้อาหารเต่าใช่ไหมคะลูก
น้ำเต่า น้ำเต่า
ลายแต่ก็ไม่เห็นต้องเห็นมองในกล้องนะครับให้มองในตาเปล่ากล้องไม่เห็นหรอก โซนนี้เป็นม้าลายกับนกกระจอกเทศนะครับ รอบ ขึ้นรถประมาณเที่ยงถึงประมาณบ่าย 15นะครับรอบวนรอบ เป็นไงบ้างคะ นี่เราจะกลับแล้วใช่ไหม เป็นไงบ้างความรู้สึก
สนุกมากเลย
เหรอ
กอดเจ้าด้วย
เหรอโอเคอ่ะฝากช่องหน่อย หันทางนี้สิ หันทางนี้ค่ะ
ให้เข้าหนูกอดเพื่อนเลยนะบ๊ายบาย
ค่ะ